สวัสดีชาวร็อกครับผม พบกับผม Rock Jokie ในช่วง ฟังเพลงร็อกส่องพระ วันนี้เป็นวงของ Silly Fools ในเพลงที่มีชื่อว่า จิจะ
อย่าโกรธกันเลย ยกโทษให้ฉันถ้าทำผิดไปอย่าโทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหม
วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องเหรียญหลวงพ่อรวย
ไหมฉัน
พันล้านสองรุ่นชาตกาล100 ปี ปลุกเสกมีเกจิ108 องค์นะครับที่ร่วมปลุกเสกกันทั้ง3 วาระ ในวันที่9 ธันวาคม 2564
ฉันว่าเข้าท่าแต่ถ้าจี้จ้าฉันก็ต้องไป แต่อย่ามาจี้จ้าให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
วันนี้ผมมีโอกาส ได้เนื้อนวะมาอีกองค์หนึ่งครับซึ่งองค์นั้นได้มีผู้ขอเช่าไปแล้วก็เลยต้องหาใหม่ การเดินทางการค้นหาไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะพระองค์นี้ไปอยู่ถึงจังหวัด สระแก้วกันเลยทีเดียวนะครับ เนื้อนวะนี่มาในกล่องสีส้มสวยงามมาก นี่นะครับ องค์นี้ สวยมาก
ช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม
แต่อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ จ้าจ้ากันดีกว่าไหมฉันว่าเขาแต่ถ้าจี้จ้าฉันก็ต้องไป ผมก็เลยต้องไป องค์นี้นะครับ น้องก็ถือไว้ ของคออยู่เสมอ เรานัดกันคนละครึ่งทางที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต โดยน้องเขาจะนั่งรถตู้มากับ ญาติเขานะครับ มาเป็นเพื่อนกัน ตอนแรกก็นัดกันนะครับนัดว่า4 โมงเช้าเราจะถึงที่นั่นเจอกัน แต่ไปมาน้องก็ตอบกลับมาว่า หนูไม่ไปแล้วมันไกล พี่ขอค่ารถหนูอีกหน่อยแล้วกันอ๋อเฮ้ย เราก็ต้องยอมอีก เอาได้เอาเลย เอาอีกเท่าไหร่เราว่ามา เขาบอกขอเพิ่มอีก100 200เอาจัดไปน้องเพราะเราอยากได้อยู่แล้ว เนื้อนวะหายากจริงๆนะครับ หาทั่วเลยไม่มีใครขายเลย หรือจะจับก็จับไม่ลงจริงๆจึงมาเจอองค์เนี้ยที่ว่าโอเคเลยอ่ะ จากที่นัด4 โมงเช้า ก็เลื่อนมาเที่ยงได้ไหมเพราะกว่าจะออกเดินทางหลายชั่วโมงนะครับ แต่อย่างผมยุทธยาไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนี่ก็ชั่วโมงหนึ่งก็ถึงแล้วพูดถึงอะ จบแล้วสำหรับเพลงจีจ้า ไปไปมามา น้องบอกขอเลื่อนเป็นบ่ายได้ไหมพี่ รถติดมากเลย วันนั้นเขารับปริญญากัน ผมก็เอ้า เลื่อนเขาปะ เราก็ไปถึงที่นั่นแล้วนะตรงเวลาเป๊ะผมเป็นคนตรงเวลานะครับทำอะไรต้องตรงเวลา ต่อกันอีกเพลงหนึ่ง ของวงซิลลิฟู เพลงที่มีชื่อว่า ขี้หึงเฮ้ย ใครขี้หึงครับฟังเพลงนี้ ผมก็ไปรอ ทั้งกินทั้งนั่ง ทั้งหลับทั้งยืนโอ้โห น้องไม่ถึงสักที โทรไปหลายรอบก็ยัง ไปไปมามามากี่โมงรู้ไหมครับ3 โมงเย็นโอ้โหผมไปรออยู่ที่นั่นประมาณ 3-4 ชั่วโมงโอ้โหเกิดมาความอดทนแทบจะไม่มีเลยดีแล้วเป็นห้องแอร์ไม่งั้นคงแย่ผมอดทนไม่ได้สูงมาก แต่จะถามว่าถึงยังถึงยังถึงยัง จนหมดแรงกันจนน้องโทรมาว่าถึงแล้วพี่โอ้โหพระเจ้าจอร์จ จึงได้เจอองค์นี้ครับน้องเขา ห้อยคอมาเลยอ่ะเขาถอดให้เลยอ่ะเขา บอกว่าเขาเป็นของแฟนไปเช่าจากวัดเมื่อพ.ศ. 2564นะครับ ซึ่ง เช่ามาตอนนั้นนะแค่ 1,000 บาทนะครับเหรียญนี้นะว่า แล้วผมดูเหรียญนี้โอ้รู้สึกชอบมากเลยอ่ะเพราะอะไร นวะเหรียญที่ผ่านมาเหรียญแรกที่ผมได้ลงคลิปแล้วก็ขายไปแล้วนะครับเนื้อจะออกสีชมพูชมพูครับแต่องค์เนี้ยเหมือนเงินมากเลยอ่ะเห็นยังแบบโอ้โหสวยมากเลยเหมือนเงินเลย ขาวจั่วเลยเหรียญนี้ครับ แปลกมากเลยสวยอ่ะน่าจะแก่เงินนะครับนวะแก่เงินเลยขาวบัวเลย สุดยอดความงาม คนเดียวรักเธอคนเดียว เปลี่ยนไป ด้วยรักเธอมันขี้หึงเกินไปใครมีแฟนขี้หึงก็แย่หน่อยนะครับ <laughs> อันนี้เรานวะองค์นี้เลขสวยนะครับ ถูกใจมากเลยเดี๋ยวผมจะหันหลังให้ดู เลข1523เป็นเลขเรียงสวยงามมาก นวะนี่สร้างน้อยนะครับสร้างเพียง 2,000 เหรียญเอง ซึ่งหายากมากเลยไม่เหมือนทองแดงทองแดงนี่สร้าง 12,000 เหรียญแต่ก็หายากเพราะว่าเป็นเหรียญที่ฮอตทั้งคู่เลยตอนนี้ น้องก็เช่าคอไปเลยพี่ดอกนี้เราบอกว่าไอ้น้องถอดไปดิน้องเขายกให้ บอกพี่ไม่เอาสร้อยนะ น้องเขาคว้ามับเอาฟันจะแกะบอกเฮ้ยน้อง ไม่เตรียมอะไรเลยเหรอน้องก็ชาวบ้านจริงๆเลยครับเดินทางมาเนี่ยเห็นแล้วแบบเหมือนชาวบ้านมากๆเลย ประทับใจเลยอะแล้วบอกว่านี่เดี๋ยวพี่บิดให้พี่โอ้โหแล้ว เป็นก็เลยไปบิดออกจากสร้อยเขา เป็นที่มาขององค์นี้ครับ ด้านหน้าสวยมากครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นะครับโอ้โหเป็นไงครับ องค์นี้เนื้อออกขาวนะครับน่าจะแก่เงินสวยมาก ห้อยใครก็นึกว่าห้อยเหรียญเงินนะครับข้างบนเป็นพระพุทธ ดูไก่นะครับโอ้โหสวยจริงๆเนี่ยหางยาวมานี่เลยนะครับสองข้าง ความงามหลวงพ่อรวยปาสาธิโก รวยพันล้าน เป็นไงครับซัดไหมโอ้โหงามมากเลย เธออย่าขี้หึงเกินไปนะเฮ้ย ผมอึดอัด <laughs> เรามาดูด้านหลังครับ หลังเป็นหยัดพุทธซ้อนนะครับ โค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย มะอะอุด้านหลัง เห็นไหมครับ ชี้ดูนะครับเนี่ยโค้ดเนี่ย ส่วนเลข นี่สวยมากครับ1523 พ.ศ. 2564ครับตรงนี้จะไม่ตอกนะครับสำหรับเนื้อนวะจุดจำไม่ง่าย นวะจะตอกด้านบนริมขวาเนี่ยนะครับ ต่อกันที่เพลงในเพลงที่ว่าวัดใจ วัดกันเลยรอมาหลายชั่วโมงนะองค์เนี่ย กว่าจะได้แสนจะยากเย็นนะครับ กว่าจะติดต่อเจอกว่าจะหาได้ถูกใจ รุ่นมูลนิธิ หลวงพ่อรวยปาสาธิโก
มีคนมากมาย
จังหวัดอยุธยา
จะหยุดฉัน
สวยมากนะครับ
สิ่งที่เขาฝันมันยังไม่ได้ดังใจหวัง
โอ้โห งามจริงองค์นี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ยังไม่ได้เปิดขาย เลขสวยมากเลย1523 เจ้าที่แล้วที่เขาเช่าผมไป เลข539ซึ่งหวยก็ออก95ในวันนั้นพอดี ผมก็ได้ถามว่าพี่อย่าลืมเล่นนะเขาตอบมาบอกโอ้เสียดายมากเลยอะ นึกถึงที่ไรอะกะจะเล่นแล้วเมียนั้นบอกไม่ต้องเล่นก็เลยเป็นไงพอผลออกมาทะเลาะกันทุกวันเนี้ยผมบอกแล้วนะครับ <laughs> หลวงพ่อรวยให้โชคเหมือนผม อย่างผมนะครับองค์นี้ ที่ให้โชคผม ตอนนี้เลี่ยมเสร็จแล้ว โอ้โหเป็นไงครับความงามสมท่านสมศักดิ์ศรีท่านเลย ดูครับมีเกลียวลวดยกซุ้มแกะพญานาคสิงพญานาค มีเกลียวลวดด้านข้างเสริมความงาม หลวงพ่อรวย สวยสมใจนะครับองค์นี้ เป็นงานเลี่ยมองค์แรกของหลวงพ่อรวยของผม ที่จะเอาขึ้นคอ สวยมากเลย ทำเสร็จในวันที่29 มกราคมวันเสาร์พ.ศ. 2565 พร้อมกับไปรับเหรียญนวะทีเดียวเลยที่กรุงเทพนะครับ เหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไป โอ้โหเพลงกับมันมากชอบจังครับเพลงนี้สุดยอด ดูด้านหลังเห็นไหมครับ มูลนิธิหลวงพ่อรวยวาสาติโก2564โค้ดที่ผมห้อยอยู่คือ11543โอ้เลขสวยมากชอบมากประทับใจ เก็บได้รีบเก็บนะครับเป็นสินทรัพย์นะครับเป็นสินทรัพย์ฟังผมไว้เลยอนาคตจะเปลี่ยนเป็นเงินดีกว่าฝากธนาคารอีกผมจะบอกให้ วันนี้ผมก็เอามาโชว์กันเหรียญที่เช่ามาใหม่เนื้อนวะกับเหรียญทองแดงที่ให้โชคผมถูกหวยในงวดวันที่17 มกราคม พ.ศ. 2565 เป็นไงครับความงามใครสนใจจะเช่าก็ติดต่อผมได้นะครับหลังไมค์มาเลยว่าราคาเท่าไหร่เลี่ยมอย่างนี้เท่าไหร่ทำเป็นตลับเท่าไหร่ ผมได้สั่งทำตลับ เงิน สำหรับเหรียญเงินหน้าทองคำให้สมศักดิ์ศรีท่าน ที่เอาเงินถูกหวยไปซื้อเช่ามานะครับ เดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่ผมจะเอามาโชว์ อันนี้ชมองค์นี้ไปก่อนนะครับโอ้โหสวยมากจริง ทั้งงานเลี่ยมทั้งหลวงพ่อโอ้โหชอบมากเลยประทับใจครับ รีบขึ้นคอเนี่ยครับเหรียญตะภาพยิด ผมยังมีเหรียญทองแดงให้แบ่งให้เพื่อนฝูงได้นะครับใครสนใจติดต่อมานะครับในราคาเหรียญละ 2,500 บาท ส่วนนวะ 3,500 บาทนะครับเลขสวยผมเป็นคนคัดเลขคัดพระสวยครับใครก็รู้ว่าผมล็อกโจกี้เล่นพระสวยนะครับ ใครสนใจติดต่อหลังไมค์มาเลย เหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไป สำหรับวันนี้ผมล็อกโจกี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ